สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาติดตั้งลิฟต์ตัวใหม่
ดูระดับเมตรดิ
ที่
เห็นไหม
นครปฐมนะครับ วันนี้
ไหนระดับเมตรอะ
ลิฟต์8ชั้น
90เหรอ
วันนี้จะลงดิ่งครับ ลงลิฟต์มีห้องเครื่องครับ วันนี้ลิฟต์มีห้องเครื่อง ต้องเจาะดิ่งลงจากห้องเครื่องไป นี่ช่างเล็กกับช่างอาจินเขากำลัง หาลายห้องเครื่องอยู่ครับ45นะ45ข้างละ45ลิฟต์8ชั้น สูงนิ้วเลยเนี่ย เดี๋ยวเจาะทะลุลงไป พื้นก็หนา
จอดเลย
จอดได้ไงอ่ะ
25 เซน
ฮะเขายิงโฟมเลยเหรอ
พื้นก็หนา25เซนไม่รู้เจาะทะลุหรือเปล่ามาดูกันครับ เดี๋ยวเจาะเสร็จยังไงจะ
แคนเซิลอีก
ให้ดูอีกทีนึงครับ เดี๋ยวตอนนี้เจาะก่อน ครับผมตอนนี้เราสกัด 2 รู
เปิดไม่ออกนะมันถึงได้
2รูนี่ทะลุเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือดิ่งประตู นี้ประตูลิฟต์นะครับ2รู มี2รู เท่าไหร่ช่างเล็กประตูเปิดเท่าไหร่เนี่ย
90ครับ
ประตู90นะครับรูนี้ต้องห่างกัน90แต่เราจะทำให้ใหญ่เพราะว่าเผื่อดิ่งเราติดปูน เราจะต้องขยับแผ่นเหล็กได้เอาแผ่นเหล็กใส่ครับช่างเล็ก เห็นเส้นด้วยนะครับช่างเล็กไม่ต้องช่างเล็ก ช่างเล็กทิ้งดิ่งลงไปเลย
แม็กไม่ออก
นี่เราจะทิ้งดิ่ง ตามรูที่เรา mark ไว้ ที่เราทำรูไว้นะครับ แล้วก็จะลงไปเช็คข้างล่างอีกทีหนึ่ง ว่าได้ตามแบบไหม ตอนนี้ช่างเล็กเขาจะทิ้งดิ่งลงไป ก็ไม่รู้ว่าช่างเล็กเขาจะทิ้งเป็นเปล่าอยู่มา10 ปีแล้ว ไม่รู้ทิ้งดิ่งได้หรือเปล่า ครับผมเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันครับ ครับผม อันนี้พอเราดิ่งจากข้างบนลงมาเราก็ต้องเช็คตัวเลข ดิ่งครับว่ามันตรงตามแบบหรือเปล่าเช็คสองข้างครับช่างเอพูดด้วยว่าได้กี่เซน
ชั้นทราย67
ต้องเช็คอย่างนี้ครับต้องเช็คให้ได้ตามแบบด้วย เพราะไม่งั้นเวลาผิดพลาดมาเราอ้างแบบไม่ได้ ข้างหน้าได้เท่าไหร่ครับวัดมาข้างหน้าได้เท่าไหร่ เช็คด้านข้างแล้วก็ต้องเช็คมาด้านหน้าบ่อลิฟต์ด้วยครับ
10 เซนครึ่งครับ
11 เซนครึ่ง สองข้างครับ11 เซน
เซนครับ
คืออย่างนี้เราต้องเช็คขึ้นไปข้างบน เช็คทุกชั้นครับเช็คทุกชั้นว่า ตัวเลขใกล้เคียงกันไหม ไปช่างเอ เช็คชั้นสอง เดี๋ยวไงได้ส่งซิกนะ เราต้องเดินอย่างนี้นะครับเดินขึ้นเช็คทีละชั้นละชั้น ว่าตัวเลขได้กันหรือเปล่า ถ้าเสียงไม่ชัดเจนต้องขออภัยด้วยครับเพิ่งหัดทำ หัดถ่าย ภาพอาจจะมือไม้อาจจะสั่นอยู่ เท่าไหร่ครับ
65ครับ
65
86 85ครึ่ง
ด้านหน้า
13 เซน
ตัวเลขมันได้อยู่ ตัวเลขมันตามนี้แหละ
ได้ครับ13 เซน
โอเค
เข้ากัน
ครับผมคือเราต้องเช็คอย่างนี้จนถึงข้างบน พอถึงข้างบนแล้ว เช็คจนถึงชั้น8พอถึงชั้น8เราก็ต้องขึ้นไปถ้าตัวเลขไม่เพี้ยน ตัวเลขได้ตามแบบเราก็ต้องขึ้นไป mark ทำรางครับเพราะว่ารางคามันต้องอยู่ตรงนี้ รางคาจะอยู่ส่วนนี้รางลิฟต์นะครับคือรางที่ตัวลิฟต์วิ่งจะอยู่มานี้เราต้องไปเจาะข้างบนลงมาอีกครับไม่ใช่เสร็จแค่นี้ ครับผมเดี๋ยวพอเจอกันข้างบนครับ ครับผมพอเราเช็คตัวเลขข้างล่างได้หมดนะครับได้ตามแบบแล้ว
ยัง
ทีนี้เราก็จะขึ้นมาตีเส้นเพื่อทำดิ่ง เพื่อตำแหน่งของราง
อีก
ว่ารางจะอยู่ตรงไหนอันนี้ก็ต้องทำเหมือนขั้นตอนแรก แต่จะยากกว่าหน่อย พอรางคา รางลิฟต์เสร็จ
จับสิจับดิ
ก็ต้องดิ่งของรางเวทด้วยเพราะลิฟต์มันต้องมีเวทด้วย
เนี่ยหัวจิกเลย
เวทน้ำหนักคือถ่วงกับลิฟต์
สี่สองนะ
ครับผม ยุ่งยากนิดหน่อย เริ่มต้นจะยุ่งยากนิดหน่อย พอลงดิ่งเสร็จก็จะไม่ยากแล้ว
ก็ขี่สิหมักไม่ได้ระดับน้ำอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่าอาเขาทำประจำเขาจะชำนาญแล้ว สังเกตดูกันเขาจับตลับเมตรกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ คือจ้างบริษัทเรามาติดตั้งนี่รับประกันครับลิฟต์นิ่มเลย
เจาะเจาะเจาะ
ครับผม
เจาะไงล่ะ
เดี๋ยวพอถึงขั้นตอนต่อไป
ก็เจาะไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ลบ
ลงดิ่งเสร็จขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะ ทำคลิปมาให้ดูกันอีกครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อจะได้ดูการติดตั้งประกอบตัวลิฟต์ทำรางลิฟต์ทำยังไง กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ